สระแก้วภูเก็ตก็แค่หน้าปากซอย
แม่นอยู่บ่
นะ เออแม่น
หาปากซอย
<laughs> หน้าปากซอยนะคันนี้ส่งไหนน้องน้องเซลน้องแบม
<laughs> ส่งจังหวัดภูเก็ตค่ะ
อ่าส่งจังหวัดภูเก็ตนะซื้อเงินสดเลยวะ
แมน เงินสดเลย
นะจบสดแค่สามแสนกว่าบาท
สามแสนต้นๆเอง
บอกไปเรื่องนี้ <laughs> เอาจริง
อีหลี อีหลี
ไม่ใช่มันราคาตั้งสี่แสนเก้าพัน
สาม สามแสนต้นๆอีหลีเลยดิ
ขายไปเท่าไหร่
สามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
เออ
เห็นบ่
<laughs> ใช่เหรอ
อีหลี
เอา
X Series สามแสนห้าหมื่นเก้าพันนี่
ไอรีวิวทำไมวันนั้นสี่แสนเก้าพัน
เจ้าจำผิดละบ่แม่ละ
ฮะ
รถปีสิบหกสิบเจ็ดรถปีสิบหกสิบเจ็ด
ขายผิดราคาไหมเนี่ย เจ้าขายผิดราคาไหม
บ่ผิดขายเอาสังคม
<laughs> อ่าโอเค
<laughs>
ขายผิดราคาแล้วผิดชอบเองนะเพราะว่าวันนั้นไอ้เสียมรีวิวขายสี่แสนกว่า
โอเค สามแสนกว่านี่ละ
อ่าอ่ะวันนี้พร้อมส่งจังหวัดภูเก็ตนะ
อ่า
นะจัดแม็กเวล
แม็กเวลให้
นะลิ้นแดงนะสวยงามอ่าดูรอบๆคันหน่อย
จะทรงลงล้อมาแล้วเรียบร้อยแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ
อ่า
เลขไมล์อยู่หนึ่งแสนท้วนท้วนหนึ่งแสนพอดิบพอด
แสนเท่าไหร่ไหมเท่าไหร่
ี หนึ่งแสนแปดพันหนึ่ง
แสนแปดพันโล
แม่รถปีสิบหกสิบเจ็ดเท่าเนี่ย
นะซื้อสดข้อดีก็ส่งฟรีทั่วไทยแล้วก็แวตไม่ต้องเสีย
บอเสียแวตฟรีโอนฟรีภาษีฟรีพรบ
อ่า โอนโอนโอนในฟรีพร้อมบอลนะลูกค้าไปโอนเอง
ถ้าโอนให้ฟรีภาษีประกงเอ้ยประกันบ่เกี่ยวประกันบ่เกี่ยว <laughs> ประกันขายถ้าหาน้องแบบเนี้ยขายประกันผ่อนได้สิบเดือนศูนย์เปอร์เซ็นต์
อ่า ประกันขายป่ะ <laughs> อุ่นนะ
บ่ธรรมดาได้ดิ <laughs> เบิ่งภายในนะคะเบาะหนังตัวนี้เบาะหนังตัวนี้เบาะผ้านะคะดำคาดแดง X Series นะจ๊ะ
แอร์เย็นเฉียบเย็นจนขนลุกเลย
คนลุก คนขี้ลุกว่ะ
อ่า
ห้องเครื่องอะพาเบิ่งห้องเครื่อง
โอ้ยางใหม่ด้วยยางใหม่ด้วย
อืมห้องเครื่องเดิมๆนะคะฝานงฝาน็อต
เครื่องเดิมเพจเดิม
เพจเดิมน็อตเดิมบ่มีเฉียวมีชน
อ่า ฝาโปร่งเดิมหม้อกอเดิม
อ่า
นะสระแก้วภูเก็ตก็แค่หน้าปากซอย
ใกล้ๆนิดเดียว
เออ วันกว่าๆสองวันก็ถึงแล้ว
<laughs> นั่งรถเนาะ
เออ
<laughs>
อ้าวก็ขอบคุณลูกค้าชื่ออะไรไม่รู้
คุณพี่ทวี
อ่าคุณพี่ทวีจากจังหวัดภูเก็ต
จ้า แมน
นะออกรถไปก็เรื่อยๆเฮงๆขับขี่ปลอดภัยทุกการเดินทางโซกๆมันๆมังๆมีมี่ลำลำเรื่อยๆเงินทองเป็นเศรษฐีเรือทองเป็นเศรษฐีดูไบ
อ่า
นะผู้ใดอยากได้รถเงินสดเงินผ่อนนะติดต่อเซลล์น้องแบมได้ที่เบอร์ไหน
ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า หก สี่ ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด เบอร์นี้นะคะโทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและที่สำคัญยัง add ไลน์ได้ด้วยเพิ่มเพื่อจากเบอร์นี้ได้เลยนะคะ
อ่าได้เลย
อ่าสำหรับวันนี้เนาะแบมกับพี่เสมลากันไปก่อนนะคะ
ไปแล้วครับผมสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ